สวัสดีนะครับ มาชมทีมงานอาจารย์ใบเสื้อระเบิด แห่งดงกลางนะครับ วิ่งล่องส้ม เขาจะวิ่งแค่3ล่องนะครับ จะไม่เหมือนอย่างที่อื่นๆนะครับเขาจะวิ่งแค่3ล่อง อย่างชั่วโมงละ800เช่นเดิมนะครับตอนนี้เริ่มวิ่งแล้วยาวๆเลยประมาณ6ไร่ นะครับบริเวณหลัก ด้านหลังรถนะครับ ดินสวยๆเลย มีฝนตกมาไม่ค่อยมีฝุ่นสักเท่าไหร่อย่างนี้ก็ สวยเลยแค่3ร่องนะครับ แต่ระยะนี่เดี๋ยว สอบถามเจ้าของสวนก่อน โอ้ย เจออะไรหลักปูนแล้วมั้งน่ะ ผานแตกไปแล้วมั้ง เป้งเลย แต่ของสวนไม่ต้องการความสูงสักเท่าไหร่ครับเพราะที่นี่น้ำไม่ท่วมเอาเขากลัวรถเดินลำบากนะครับเอาแค่ แบบแค่น้ำระบายได้ แล้วแต่เจ้าของสวนสั่งนะครับ แม่คิดว่าผานแตกซะแล้วนี่แหละครับ น่าจะเป็นเสาปูน เริ่มต้นที่ประมาณ8 นาฬิกานะครับในการทำงานของพวกเรา วิ่งล่องส้มประมาณ3ล่อง อาจารย์ใบ จอดตายอยู่นู่นนะครับกองตันกองลิกตันนะครับผ่านยกไม่ขึ้น ตอนนี้วิเชียนไปโทรศัพท์อยู่ครับตรงต้นตาลนู่นและวินัยนี่กำลังจะวิ่งล่องที่2เที่ยวแรกนะครับ กำลังจะมาแล้ว อ๋อตอนนี้มันไกลนะครับหลักมองไม่เห็นก็เลย จะเอาอะไรไปครอบดูมันมองไม่เห็นจริงนะครับมันย้อนแสงด้วยย้อนตะวันนะครับ จะวิ่งเที่ยวแรก เห็นไกลๆครับ ถ้าเที่ยวแรก <laughs> คดนี่ก็จะคดนะครับเดี๋ยวล่องเขาไม่สวย มาแล้วครับล่องที่2เที่ยวแรก ในการ วิ่งล่องนะครับ เดี๋ยวจะสาดเข้าหากันตอนนี้มันวิ่งเที่ยวแรกอยู่นะครับ อ้าวยังไงเนี่ย แมคโครทำไมไม่เอาตอออก ตายแล้ว แล้วตรงนี้โอ้โหกิ่งบานเลย เอาตัวไหนเนี่ย เอาผานสับก่อนดีกว่าท่าน โอ้โหแล้วก็เอาแมคโครมาแต่แมคโคร ใจร้ายจังเลย อ่ะเดี๋ยวออกให้หรือเปล่า หรือจะเอาไว้แล้วก็สาดดินใส่เพราะมันเป็นร่องใหญ่นะครับ ดู หมายเอาออกให้เขาด้วย ใจร้ายจัง เอาเที่ยวแรกร่องสองนะครับ โอ้โหมาด้านนี้นะครับท่านผู้ชมมีแต่กิ่งไม้กิ่งส้มมีกอไผ่อีก กิ่งไผ่ อะไรเนี่ยไม้ไผ่โอ้โหเต็มเลยพีซี มันจะสะดุดผานนะครับหนุนผาน เดี๋ยวจะเป็นงานยากอีกถ้าที่เรียบๆที่สวยอย่างงี้วิ่งให้เขาไม่สวยเนี่ยจะอายตัวเองนะ วิ่งประกบนะครับ ศาสตร์นี้ก็หากันให้เป็นร่องแต่ตอนนี้ยังแหวกอยู่นะครับซ้ายขวา ตรงนี้นะครับที่เป็นร่อง เดี๋ยวจะชักดินขึ้นเข้าหาหัวร่องครับ ให้เป็นรูปคันเลย ใช้ผ่านเที่ยวที่สองนะครับโอ้ยลากส้มกิ่งส้มอะไรเนี่ยPVC อย่าตกใจไป มาแล้วครับวิ่งแหวก บริเวณกลางหลักเลยเที่ยวที่สอง อันนี้แหละครับหลัก ที่เป็นร่องนะครับ ตอนนี้จะวิ่งประกบแล้วจะวิ่งประกบแล้วนะครับ นี่บริเวณ สันนะครับบริเวณสันที่เดี๋ยวจะเป็นแนวสูงครับจะวิ่งประกบก็หากัน นี่ทั้งสองคันเลยนะครับ เดี๋ยวด้านริมคันแดนนี่นะครับ จะวิ่ง เวียนซ้ายสาดดินเข้ามาด้านซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็จะเกลี่ยเรียบ ถ้ามันเรียบแล้วก็ไม่ต้องใช้ใบด้านหน้านะครับ ก็ เอาแค่ประมาณนั้นเพราะว่าเขาไม่เน้นร่องสูงนะครับที่นี่น้ำไม่ท่วม เอาแค่เวลาฝนตกน้ำไม่ขังแค่ระบายน้ำได้นะครับ โหแอบดูข้างสวนครับมะนาวมนุพันธุ์อะไรเนี่ย โหลูกนองพื้นเลย ไม่มีคนเก็บด้วย โอ้โหเต็มเลยครับทั้งสวนเลย นี่ โหเพียบเลย แต่ด้านนู้นนะครับ เป็นสวนส้ม ส่วนมากที่นี่ก็ขาวแตงกวาหมดนะครับ หมดสิ้นแล้วครับถ้าคอย สิ้นชื่อครับสิ้นชื่อ อู้อย่างดกครับมะนาว นี่ท่านผู้ชม นี่ชายกันแดนนะครับนี่ มะนาวเต็มเลยอู้ ไม่รู้มะนาวอะไรไม่รู้ ร่วงเต็มเลยครับไม่มีเจ้าของสวนไม่มาเก็บเลยครับดูกันโหเสียดาย ไปจอบหลอยมาได้มาลูกแล้วนี่ พันอะไรไม่รู้ เป็นมะนาวเปรี้ยวแล้วใช้ได้หมด ต่อไม้นี่ เจ้าของสวนก็บอกว่า แมคโครเขามองไม่เห็นมีกิ่งไม้ไปคุ้มอยู่ และเหลือไว้ตอหนึ่ง อ๋อโดยสาเหตุนี้นี่เองครับ เป็นยังไงครับอาจารย์ กี่บาทเนี่ย
300พี่
เท่าไหร่นะ
300
300ประมาณนะกอง เปลี่ยนซะจะได้ยกให้ทันใจเขา แหมเป็นวัยรุ่นไปได้ กำลังเปลี่ยนกองอยู่นะครับ ก็เป็นเที่ยวแรกๆอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งสันล่องอยู่นะครับดึงดินเข้าหากันแล้วทีนี้ ต้องช้าหน่อยนะ เพราะว่าบอกเลยนะส้มนี่ ถ้าแมคโครเอาไปไม่หมดแล้วก็ตัดไว้ชิดดินซึ่งไม่มองเห็นได้นี่ โอกาสผานแตกจะมีสูงนะครับ ซึ่งเป็นตอ ก็มองไม่เห็นนะครับเขาตัดไว้ชิดพื้นเลยอ่ะ ก็ต้องรอบแรกๆก็ต้องช้าหน่อย เดี๋ยวอาจารย์ใบเปลี่ยนกองไฮดรอลิกเสร็จก็ จะยกผานให้ดูนะครับแบบปูดเลยไม่ทันใจ โอ้ปานวัยรุ่นเลยเนี่ย แบบแตะปั๊บนี่ยกปุ๊ดเลยอ่ะเขาจะเอาแบบนั้นนะเขาชอบ กองใหม่ครับกองใหม่ เริ่มแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จานใบเรา นี่แจกเครื่องดื่ม ไปซื้อกองมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีของติดไม้ติดมือ อ้าวใส่กองให้เรียกเสร็จ เดี๋ยวแจก อุปกรณ์เครื่องดื่มก่อน วิ่งไปซื้อกองมานะครับ ต่อครับ วันนี้พวกเราคงกลับบ้านไม่ค่ำนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการล่องลึก เอาแค่น้ำ ไหลสะดวกไม่ขังนะครับพอประมาณ แล้วก็ล่องใหญ่ด้วย ช่วงแรกๆนี้เขายัง ไม่ใช้ความเร็วนะครับก็ค้ำพื้นที่ไปก่อน เผื่อมีตอ เดี๋ยวผามันจะแตกเข้า ด้านซ้ายมือเรานี่จะเป็นสันล่องนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นรอยไถนี่จะเป็นร่องนะครับที่ไว้ระบายน้ำ เปลี่ยนกองแล้วทีเนี้ย ทันใจเขาละ เริ่มลุยงาน เป็นด้านริมสวนเลยนะครับ เดี๋ยวจะสาดดินเข้ามาหากลางร่องนี่บริเวณหน้าเราเนี่ยครับ เฮ้ยอะไรนี่ โอดเอสโอดเอสเลย ร่องริมนะครับร่องที่3เพิ่งเริ่มวิ่งไปได้2เที่ยวนะครับกำลังมาในเที่ยวที่2นะครับ โอ้โหกิ่งส้มครับนี่กิ่งส้ม <laughs> ดีหน่อยครับ ฝนตกลงมา ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่เลยทีนี้วิ่งสบายหน่อย ผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ กับการ วิ่งล่องส้มนะครับ ยังคงทำงานกันต่อไปนะครับรถทั้ง3คัน อันนี้วิ่งล่องริมนะครับ จะสาดดินเข้าไปข้างในซ้ายมือเรานะครับ เป็นการวิ่งรอบแรกนะครับ ยังไม่ใช้ความเร็วเท่าไหร่ อ้าวอาจารย์ใบย่องไปไหนกันน่ะ แม่ร่องนี้หนักหน่อยนะครับมีแต่ PVC กับกิ่งไม้และมีตอไม้ด้วย โอ้เหยียบ PVC ผานงัดขึ้นมาสีฟ้าเลย เริ่มใช้ความเร็วแล้วนะครับ ดูสิครับมีแต่ท่อ PVC ทั้งนั้นเลย แม่เลือกร่องถูกซะแล้วกิ่งไม้ตอไม้ด้วย มากลายเป็นผู้โชคดีไป <laughs> มีแต่ PVC กิ่งไม้ตอไม้ครับ เหยียบกระดกไหม เอา ของไปไหนเนี่ยลุงลงไปไหนเนี่ยลุงลง เอาลากไปแล้วเอา มาแล้วครับทั้ง3คันเรียงหน้ามาเลย ใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะครับ อ้าวพี่เชียนใช้ใบด้านหน้าแล้ว ความสูงพอแล้วมั้งหรือยังไง เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการความสูงนะครับ เขาแค่ร่องระบายน้ำพอ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ12 เมตรนะครับ6 ไร่ 3 ร่อง ต้องการร่องกว้างนะครับเขาจะปลูกแค่2 แถวบนร่องนะครับ จะปลูกส้มโอขาวแตงกวา แสดงว่าใกล้จะพอแล้วครับเกี่ยกลับแล้วนี่ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยหลังร่องแล้วนะครับ ความสูงน่าจะพอครับเขาต้องการแค่นี้นะครับเพราะว่าพื้นที่นี้น้ำไม่ท่วม คือแค่ระบายน้ำฝนเฉยๆนะครับ เนี่ยครับร่องก็จะลึกประมาณนี้เลยเข่านิดๆ ร่องแรกซ้ายมือนะครับ ความลึกก็จะประมาณนี้ เริ่มใช้ใบด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวก็ ทั้ง3คันจะเริ่มใช้ใบด้านหน้าเกียร์แล้วนะครับ เพราะว่าความสูงเขาต้องการแค่นี้ แต่เขาต้องการความกว้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเกียร์ อีกเที่ยวนึงไอ้ไถอีกเที่ยวนึงนะครับ วิ่งสาดดินไปหาหลังร่องเที่ยวนึงแล้วก็จะใช้ใบหน้าเกียร์เลย ก็วิ่งให้ครบร้อยเลยนะครับ ถือว่ารวดเร็ววันนี้ ลองแรกใช้ใบหน้าแล้วนะครับ เอาละครับอันว่าจบสิ้น ในการทำงานของเรานะครับ วิ่งลองส้มประมาณ6ไร่3ร่องนะครับร่องกว้างๆ เอามารับเงินรับทองกลับบ้านกันวันนี้กลับบ้านไวนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่ง ก็ได้คันละประมาณ4ชั่วโมงนะ หักลดหย่อนอะไรต่ออะไรกันไปนะครับ ได้ประมาณ คันละ4ชั่วโมง ประมาณนั้นนะครับ ก็หมายโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ